เราไง Freddy Freddy Freddy
ไม่ทันแล้วพี่ มันมีปืน เอาเทเจ็บพี่ มอบ เพื่อนมาละ
เขาเลือดเขาเลือด
ล้ม
สองตัวสองตัว
ร้อยห้าสิบ
ก็แตกอุ้ยโอ้โหโดนระเบิด
ล้มสองเพื่อน
ซ้ายมา ก็แตกเยอะสวย
เนาะ ขอทอง
ขอเทคก่อนละ โดนระเบิดกูสโลตัวนึง
ล้มสองกล้อง
ท้องแตก
สวยเพื่อน
เออ ทันปะ
เหลือกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตรงตัว เทคก่อนกูละ สวย บนหัว โดดลงไปตรงกติมาละ สวยโอ้บินโฉบอ้าว ชาวบ้านเรียกติดตี
ฉันไม่ตาย
นิดเดียวติดสโลว์
นี่เหรอ
ล้ม ล้ม
Hostile close. We're doing great. Only two.
พอแตกหมดเลย
น็อกหนึ่ง
โอ้ยเฮียเจ็ดสิบเจ็ดพ่อมึงแมตติฟ ล้มไอสัตว์เยอะเยอะเยอะ มีคนเข้ามา เล่นหนีเล่นหนี ล้ม ล้มตัวหนึ่งพี่
อยู่ข้างใต้ใต้ตีน
มันไม่เห็นผม ล้มตัวหนึ่งพี่
ตายหนึ่งจะตายหนึ่งจะตายหนึ่ง
ล้มหนึ่ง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 
ไล่ลายดาวไล่ลายดาว เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
พี่บูชุบพี่บูชุบพี่บูชุบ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 ผมเล่นให้ผมเล่นให้ชุบชุบชุบ เล่นให้ผมเล่นให้ กอแดง
หลังเข้า
คอแตก สมองหมดเทก่อนพี่ต้องเทก่อนเล่น
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ล้ม
โง่มาทำไมตรงนู้นวะ
พี่บูบัง
เด็กใช้ไอ้เหี้ยท่าคิวอะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนระเบิดกู
ชุบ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 ผมเล่นให้ ชุบชุบชุบ
โดนระเบิดกูตายเมื่อกี้
พี่พิสันเกาะ
อีที่
เจ็บคริปโต มันหมดมันหมดแล้วเดิน ตีสุดท้ายพี่ เอาพี่เอา ล้ม ตาย
สวย
มีเคเบิลอยู่สี่นัดพี่ นี่บนพออยู่นี่ ตายหลังหลังหลังล้มล้มยัดเนี่ยหน่อยพี่ เพื่อนวิ่งอยู่นะ ตายอีกล้มอีกพี่ล้มอีกล้มอีกล้มอีกอยู่หน้าพอร์ต หมดพี่หมด เดินพี่ต้องเดินผมมันติดไปแล้ว ขึ้นหลังมัน นี่แนวระเบิดผมไปพี่
โอ้ยโดนตีใครวะ
ล้ม
ตีต้องหาเอ้ย
เดินพี่เดินเดินเดินมันเจ็บเยอะ อยู่หลังบ้านชุบล้มอีกล้มโคลตี้พี่ หมดตีหนึ่ง สวยพี่
อยู่กูอยู่กูอยู่กูไปไหนกัน อยู่กับกูเนี่ย
เอออยู่กับมึงเนี่ย
ล้มตัวหนึ่งพี่ ผมยิงฟรีอยู่ เกาะม่วงข้างหลังนี้ข้างหลังนี้เจ็บก่อแตกพี่ ตาย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ล้ม
ไอ้กลัวเสียง
ล้ม ออกไปแล้ว
ฮิฮิชิวให้ได้ไหม
ชุบพี่พูดเลย ไม่มี
ฮิชิวฮิชิว
ไม่มีไม่มี
โอ้ยเฮียพวกมึงไม่ซื้อฮิชิวกันเลยเหรอเนี่ย
เอาไป
ก็แตก
น็อก
สวยพี่ตัวเดียว สวยพี่ อุ้ยใครเทเกาะไปเกาะมาวะ ต้องออกจากตรงนี้พี่เราโดนรับสองหลายทางตัวนี้เนี่ย
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นบนลืมแล้ว
มาละ ผมเอานะผมเอานะ
ไปที่เดิมไม่ได้ไม่ได้ไหม เนี่ย
เจ็บ
มามามา
ล้ม
สวยนะ
โดนติกู
ไม่เอาอะไรยิงมันวะ
เคเบิล
ยิงมึงรีบมาตี
วิ่งอยู่ ล้ม ผมลงไปตีล่างนะตีล่างจบแล้ว
ยัง
โลบ้านี่โลบ้านี่
เขาเลยพี่สวยตีท้าย เพื่อนมาล้มอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่
โลบ้าไปไหนวะ
ตาย
ก่อแตกก่อแตกตัวนั้นก่อแตก
ล้ม ช่วยน้องด้วย กูตามด้วย หน้าผม ร้อยยี่สิบสี่
เฮ้ยต้อง รอพี่ด้วยรอพี่ด้วยน้อง
ล้ม มันไม่ไหวกับผมค่อยๆเดินนะผมขึ้นบน ล้ม เดินอยู่ในบ้าน
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ล้วนหัว
แชมป์แล้ว ต่อยมัน เอ้ย ฟรีดิเงี้ย ล้ม ขวาผมมาพี่
เอามา นี่ไง
ตาย เจ็บนะบัตรฮาวอะ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
รูดมาเลยผมรอตัวหลังให้ ล้มหนึ่ง นี่กล่องนี้หินนี้เลยเพื่อนวิ่งอยู่ เจ็บเจ็บผมไม่มีอันติ ล็อกไว้หน่อยพี่
พี่เดี๋ยวพี่ชาร์จตีพี่ชาร์จตีเดี๋ยวพี่ไล่ไว้ชาร์จตีไล่มันออกมา
พี่ ล้ม ก็ขาวเองไอ้เหี้ยก็แตก
เจอแล้ว เจอแล้วเดี๋ยวไป
ระวังทีนี้เนี่ยน่าจะมาเยอะนี่ก่อแตกแล้วเนี่ยก่อขาวอยู่นี่
เจอกูแน่
ล้ม
อะไร
ก่อแตกพี่ท้ายวิ่งนะ ร้อยสิบสองก่อแดง รอมันยืนนิ่งผมเอาเลย พี่บูก่อมา
งั้นตีใส่ในบ้านยังมู
มันตีแล้วนี่ไง
ก็ขาวบนหลังคาพี่ก็แตก สุดไลท์หน่อยดิพี่ไม่มีสุดไลท์
ไม่มีเลย
หายแล้วกู
ไอ้บูบังจุดแล้ว สี่ตี้อยู่เลยเหรอวะ
พี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไปมันไปมันไปมันนี่
สุดไลท์ผมหมดว่ะ เย็ดเป็ดละอะไรพี่
เอาเนี่ยมีหกเหี้ยมีหกนัดยิงแบบ
เอากันพี่โหนั้นก็คุ้มเอา ชุบอยู่พี่หน้าผมหน้าผมชุบอยู่โลทอง ตาย
อยู่นี่อยู่นี่ อ้าวศพว่ะ ข้างหลังข้างหลัง
นั่นแหละตัวท้ายพี่ ผมยืนนอกวงละ สวยพี่ เขาแตกตัวหนึ่งพี่ระวัง ล้มตัวหนึ่งพี่ข้างล่างล้มตัวหนึ่งเดินได้พี่ เล่นได้หมดเลยตรงนี้ เสียงมาแล้วพี่ ล้ม
ตรงไหน
นี่ เจ็บนะ สามตัวพี่ช่วยด้วย ก็แตก อยู่หลังคา หลังมา ล้ม ส่งด้วยพี่ หลังมาปะน่ะ ล้ม ไม่ทันพี่
ออกมาเพื่อนออกมา
ไม่ถึงพี่ skill ไม่ถึง
ดาวไปตัวหนึ่งแล้ว
พี่ชุบก่อน
ผมเล่นเองไหว
ดาวไปตัวนึงแล้วรีบไปเติมรีบไปเติม
ล้มสองพี่
อย่าต้องแล้ว
ล้ม
เอา แล้วทำมีไหม
มีมีตัวหนึ่งเพื่อนมัน
ไม่รู้ มีอีกอันหนึ่ง
ล้มล้มที่นี้ล้ม ก่อแตกตัวหนึ่งพี่ เราจะเข้าในลงกล่องลงกล่องนะ
ลงกับพี่นะ
ผมอยู่แล้ว
ลงกับผมนี่ ก่อแตก ล้ม
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตีอื่นนะดิพี่
โมกอีกโมกอีก
เอ๋ ไปมันไปมันโดนคนอื่นยิงแล้ว
กอไม่มี
พี่เดินกลับมาที่เดิม เจ็ดเดย์ เจ็ดเดย์
ล้ม
ไม่ได้คานเลยมันตกมาตรงนั้น
ไป
ขอแตกพี่ช่วยหน่อย
อืม
ตาย แคกทูแคกทู แคกวัน แคกทู ไม่โดนพี่ ล้ม
เชี่ยนี่ เป๋อโดนลุม ไม่ตัวเลยนะ
เกาะเพื่อน ดูหน่อยพี่ เพื่อนอยู่อีก
ดูคนเลยกูตายไอ้เหี้ย
มาปะมาปะ ผมไหวพี่ มาละ
โอ้โหเอาเรื่องว่าน้องกู เหี้ย
เนี่ยไงเราต้องแชมป์พี่
โดด
เอ่อ ไอ้ที่ผมคิดว่าผมไม่รอดแล้ว
อืม
<laughs> สับเกาะ
กินแล้วเว้ย